ความไปเลย
ลูกหยิบโทรศัพท์ให้แม่หน่อยได้ไหม
ได้ครับแม่ นี่ครับ ตอนเที่ยงแม่อยากกินอะไรครับ เดี๋ยวผมจะทำให้แม่กินครับ
แม่อยากกินข้าวต้มหมูสับลูก
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปทำให้แม่กินเองนะครับ
ขอบใจนะลูกนะ ฮัลโหลลูก ว่างคุยกับแม่ไหม
แม่มีอะไร ทำงานอยู่
แม่ไม่ค่อยสบายเลย ลูกว่างมาดูแม่ไหม
ยังไม่ว่าง แค่นี้ก่อนนะ
ฮัลโหลลูก
โหลแม่
ลูกว่างไหมเนี่ย
มีอะไรครับ
ช่วงนี้แม่อาการไม่ค่อยดีเลย ลูกว่างมาหาแม่ไหม
ไม่ว่างนะครับแม่ เดี๋ยวว่างแล้วไปหาแล้วกัน
อืม อืม ไม่ได้เรื่องเลยลูกแต่ละคน ยายเล็กหยิบน้ำให้แม่หน่อยได้ไหม
เล่นเกมอยู่ แม่ก็หยิบเองดิ
โอ้ย ลูกนี่ไม่ได้เรื่องเลย
แม่ แม่ครับ แม่ แม่เป็นอะไรครับ แม่ครับ แม่ แม่เป็นอะไรครับแม่ แม่ น้องเล็กเรียกรถพยาบาลให้พี่หน่อย แม่ แม่ครับ
มันจะตายแล้ว เออ มันจะตายแล้ว ตาย ตาย เออ ขวา ตาย
สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับพอดีหมอมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบครับผมพอดีว่าคุณแม่ของคุณเป็นโรคมะเร็งครับ
แล้วเรามีทางรักษาไหมครับหมอ
ถ้ามาเร็วกว่านี้คงมีทางครับแต่ว่าคุณมาสายเกินไปแล้ว
ไม่มีทางรักษาเลยครับ
ใช่ครับผมมะเร็งได้ขีดหนึ่งไปหมดแล้ว
แม่ผมจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนครับ
ถ้าถ้ารักษาถ้าดูแลจิตใจดีๆจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนครับแต่ว่าแล้วแต่คุณแม่ของคุณด้วย
ลูก ลูก
แม่ตื่นแล้วเหรอครับ
แม่อยู่ไหนเนี่ย
แม่อยู่โรงพยาบาลครับ หมอบอกว่า แม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะ ทำไมแม่ไม่บอกผมเลย
แม่ขอโทษลูก
แม่โอเคใช่ไหมครับ
แม่โอเค ลูกอะโอเคไหม แม่ขอโทษที่ไม่ได้บอกนะ
แม่ต้องอยู่กับพวกผมไปก่อนนะ แม่
แม่น่ะอยากกลับบ้าน พาแม่กลับบ้านได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับแม่เดี๋ยวผมจะพาแม่กลับบ้านนะครับ
แต่ลูกไม่ต้องบอกพวกพี่ๆเขานะ
ทำไมอะครับ
เดี๋ยวแม่จะเป็นคนบอกเอง
ได้ครับแม่
กลับบ้านนะ
ได้ครับ แม่ครับ แม่กินยาก่อนนะครับ แม่ลุกขึ้นมากินยาก่อนนะครับ นี่ครับยา
แต่นะลูกนะ
แม่จะไม่เป็นไรหรอกครับ แม่นอนพักนะครับ แม่ครับ ตื่นหรือยังครับ ได้เวลาทานยาแล้วนะครับ แม่ครับ ลุกขึ้นมาทานยาก่อนนะครับ แม่ครับ แม่ครับลุกขึ้นมาทานยาก่อนนะครับ แม่ครับ แม่ครับ แม่ แม่ครับ แม่ลุก แม่ครับแม่แม่ตื่นขึ้นมาก่อนสิครับแม่
เฮ้ยจะเสียงดังอะไรกันนักหนากูเล่นเกมอยู่
แม่มึงตายแล้ว
อ้าวแล้วทำไมแม่เป็นอะไร
แม่ป่วยตั้งนานแล้ว
แล้วทำไมพี่ไม่บอกผมอ่ะ
ก็มึงมัวแต่เล่นเกมอ่ะ จะเอาเวลาที่ไหนไปบอก
แม่ แม่
แม่ครับ แม่
แม่ครับ
แม่ครับ
แม่ แม่ตื่นมาคุยกับผม่ก่อนแม่
แม พี่แม่ไม่อยู่กับเราแล้วนะ
ฮะ มึงพูดจริงใช่ไหม เดี๋ยวพี่รีบกลับ
พี่ แม่เสียแล้วนะ
ฮะ ทำไมอยู่ดีแม่เสีย เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
เออเรื่องสมบัติอะเราจะแบ่งกันไงวะ
ในฐานะที่พี่เป็นพี่คนโตนะ พี่จะต้องได้มากที่สุด
ไม่ได้ดิผมอยู่กับแม่ที่นี่ตลอดผมต้องได้มากกว่าพี่ดิ
อยู่บ้านแล้วทำอะไรมั่ง
ผมก็ช่วยดูแลแม่ไง
ตรงไหนที่ว่าดูแล
แล้วพี่อ่ะทำอะไรบ้างเคยกลับมาหาแม่บ้างปะ
ไม่ต้องเถียงกันหรอก
มีงานก็ทำ
แม่เขียนพินัยกรรมไว้หมดแล้ว เดี๋ยวทนายก็มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นทนายของคุณอนิภากัลยาณีนะครับ ผมขออนุญาตอ่านพินัยกรรมนะครับ บ้านพักตากอากาศในจังหวัดเชียงใหม่และพัทยา พร้อมที่ดินจำนวน สองร้อย ไร่ รถซุปเปอร์คาร์ สิบ คัน เงินออมทรัพย์พันล้าน ขอมอบให้กับนายอธิษฐาน ปรีชยา เพียงผู้เดียว ผมขอลากลับแค่นี้นะครับ
ทำไมถึงมีแค่มึงคนเดียวที่ได้มรดก
ใช่ทำไมถึงไม่แบ่งให้เท่ากันอ่ะ
นั่นดิทำไมแบ่งไม่เท่ากันวะ
ตอนแม่ไม่สบายอ่ะ มีแค่กูคนเดียว ที่ดูแลแม่ ตอนนี้แม่ไปโรงพยาบาลก็มีแค่กูคนเดียวที่ดูแลแม่ ตอนแม่เสียก็มีแค่กูคนเดียวที่อยู่กับแม่ พวกมึงยังจะถามหามรดกอีกเหรอ
แม่ แม่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมจะดูแลน้องๆเอง
ผมขอโทษครับแม่ ที่ผมไม่เคยมาดูแลแม่เลยครับ
ผมขอโทษนะครับแม่ที่ผมอยู่กับแม่ตลอด แต่ผมไม่ได้สนใจแม่เลย
แม่ครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แม่หลับให้สบายนะ เดี๋ยวพี่ๆจะดูแลพวกผมเอง ขอให้แม่มีความสุขบนสวรรค์นะครับ ส่วนเรื่องมรดก
ครับ
แม่ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะแบ่งให้ทุกคนเท่ากันเองครับ